สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ รายการคนหลังข่าวของเราค่ะ ให้ความสำคัญเรื่องของข่าวสารสาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเป็นสำคัญเลย วันนี้เรื่องราวอะไรที่จะนำเสนอเป็นประเด็นแรก ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
โรควัยทำงานหมายถึงสภาวะที่เกิดขึ้นจากการทำงานอย่างต่อเนื่องนานๆ โดยเฉพาะงานที่ต้องนั่งหรือยืนอยู่เป็นเวลานานๆ หรือทำงานที่ต้องใช้แรงงานหนัก โดยอาการและผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจจะขึ้นอยู่กับลักษณะของงานและวิถีชีวิตของแต่ละบุคคลดังนี้ค่ะ อาการปวดเรื้อรัง ออฟฟิศซินโดรม โรคที่เกิดจากการนั่งทำงานท่าเดิมๆเป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกาย เช่น ปวดหลัง ปวดข้อ ปวดคอ รวมถึงอาการเจ็บปวดจากการใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป เช่น อ่อนเพลีย อ่อนแรง คลื่นไส้ หรือหมดแรงงาน อาการสำหรับสุขภาพจิต ความเครียดสะสม วิตกแห่งอารมณ์ ภาวะซึมเศร้า สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการทำงานค่ะ อาจจะเกิดจากความเครียดในการทำงาน รวมถึงความกดดันในเรื่องต่างๆ ด้านจิตใจหรือความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มีผลต่อจิตใจอย่างรุนแรง ก็ทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการซึมเศร้าได้ง่ายด้วยนะคะ อาการที่เกิดกับสายตาและการมองเห็น หรือการใช้สายตามองจอคอมพิวเตอร์นานๆ ทำให้มีผลต่อดวงตา แสบตา ไม่สบายตา เกิดอาการระคายเคืองตา เจ็บตา ตาพร่าจากการจ้องมองที่ไม่ค่อยกระพริบตา เป็นผลให้มีอาการตาแห้ง อาการทางสมอง ไมเกรน บ้านหมุน สมองเสื่อม อัลไซเมอร์ ถือเป็นโรคใกล้ตัวคนวัยทำงาน มีความเครียดเป็นสาเหตุหลักค่ะ เนื่องจากสมองของเราเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกายทุกส่วนเลย เมื่อระบบประสาทและสมองมีปัญหา ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบอื่นๆในร่างกายตามมาด้วย โดยมักจะมีอาการตาพร่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง การคิดการทำการพูด การทรงตัวที่ผิดปกติ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ก็จะส่งผลทำให้พิการได้เลยนะคะ อาการเกี่ยวกับทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ โรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารไม่ตรงเวลา หรือการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ผลระยะยาวของโรคนี้ก็อาจจะนำพาไปสู่การเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ อาการเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคที่เกิดจากการอั้นปัสสาวะเป็นเวลานาน เนื่องจากการนั่งทำงานเป็นเวลานาน ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้หญิง การรักษาโรควัยทำงานมักจะเน้นการป้องกันและการบริหารจัดการอาการ รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานและการพักผ่อน การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพที่ดี เช่น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงาน โดยให้ความสำคัญกับการใช้ท่าทางที่ถูกต้องในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหรือยืนในท่าที่สมบูรณ์แบบ เพื่อจะลดการกดทับบริเวณต่างๆของร่างกาย ป้องกันการทำงานที่นานเกินไป โดยการแบ่งงานหรือการใช้ช่วงเวลาพักที่เหมาะสม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและรักษาสุขภาพของร่างกายค่ะ บริหารจัดการสุขภาพจิต ให้เวลาในการพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย พูดคุยกับคนที่ไว้วางใจ หรือคนที่สามารถให้การสนับสนุนที่ดีต่อสุขภาพจิต และถ้าหากมีปัญหาทางจิตใจที่รุนแรงแล้วก็ควรต้องพบจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเพื่อขอคำปรึกษาและรักษานะคะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทำดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลต้นแบบในการทำความดีเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติของเรานะคะ คนหลังข่าวขอเป็นสื่อกลางในการเชิดชูเกียรติบุคคลเหล่านี้ พร้อมๆกันไปกับการให้กำลังใจให้ทุกๆคนทำความดีเพื่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับใครนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ช่วงคนทำดีวันนี้ชวนสาวๆที่ผมสวยไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งกันค่ะ เนื่องจากองค์การอนามัยโลกและสมาคมต่อต้านมะเร็งสากลกำหนดให้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมะเร็งโลก เพื่อให้ทุกคนทั่วโลกร่วมใจกันต่อสู้โรคมะเร็ง โดยมีเป้าหมายที่จะลดความเจ็บป่วย และเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง หลังจากที่พบว่ามะเร็งเป็นแชมป์อันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปถึงปีละ 8,200,000 คน ซึ่งในจำนวนนี้มีคนอายุระหว่าง 30-69 ปีถึง 4 ล้านคนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร สำหรับประเทศไทยนะคะ โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งติดต่อกันมาหลายสิบปี และข้อมูลล่าสุดพบว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปีละถึง 67,000 คน หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ 8 คน และพบผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยราว 120,000 คนต่อปีค่ะ คนทำดีวันนี้ก็เลยจะชวนสาวๆที่ผมสวยนะคะนำผมของคุณนะคะไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งกันค่ะ
ดรคะพูดถึงมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่หน่อยค่ะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เป็นการต่อจิ๊กซอว์ค่ะ จะมีจิ๊กซอว์4ชิ้น ชิ้นแรกคือพี่โจลี่เนาะจบพยาบาลที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วปีนั้นศิษย์เก่าครบรอบ 30 ปีเนาะเมื่อปี 58 ปลายปี 57 เราก็เลยเซตทำโครงการหนึ่งขึ้นมา แล้วผู้หญิงผมยาวพยาบาลทำอะไรดีคะชวนบริจาคผมดีกว่าก็1ชิ้นนะคะ และชิ้นที่2ก็คือมีเพื่อนค่ะ ที่เขาเปิดร้านทำผม แล้วเราบอกอยากให้เขาทำบุญด้วยแรงอะทำบุญด้วยอาชีพ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยแมทช์จิ๊กซอว์2ชิ้นนี้ด้วยกัน จิ๊กซอว์ชิ้นที่3ไปบวชค่ะ เมื่อไปบวชที่เสถียรธรรมสถานกลับมาเราไม่มีผมเราก็เลยคิดว่าถ้าผู้ป่วยไม่มีผมเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของเขา ก็มีจิ๊กซอว์3ชิ้นและชิ้นที่4ค่ะ คือความเป็นจิตอาสาโดย DNA เลย เพราะที่บ้านพี่โจลี่เป็นจิตอาสาทำงานกู้ชีพกู้ภัย เรียกว่าเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตค่ะทำงานมาตั้งแต่ประมาณปี
อืม
35 ค่ะ ที่จริงจังมากๆ พอ4อย่างรวมกันได้ก็เลยเกิดเป็นโครงการรับบริจาคเส้นผมขึ้นมาค่ะ
อืมตอนแรกๆมีคนมาร่วมโครงการเยอะไหมคะ
ปีแรกมีคนร่วมเยอะ เพราะว่าเราก็ประกาศไปในกลุ่มศิษย์เก่ากลุ่มเพื่อนๆนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยรับบริจาคได้มาเกือบ40 ท่านแล้วก็ไปตัดผม พอตัดเสร็จแล้วเราก็คาดหวังว่าโครงการแค่ ไปให้ที่สถานที่ราชการ ปรากฏพอตัดมาหมดแล้ว ทุกที่ปิดเลยค่ะ ปิดรับ พอทุกที่ปิดรับเส้นผมแล้วเราทำยังไง
อืม
เราก็เลยไปถามว่าทำไมถึงปิดล่ะ เขาบอกว่ามันมีกระบวนการในการทำแล้วก็มีค่าทอที่แพง ก็เลยคิดว่างั้นไปให้สุด
อืม
ก็เลยไปหาที่ทอวิกค่ะแล้วก็ค่าทอตอนนั้นอยู่ที่ประมาณตั้งแต่
ค่ะ
10,000 แล้วก็ไล่ลงมาค่ะถึงหลักพัน ก็เลยคิดว่าอ๋อ อันนี้นี่เองที่ทำให้เป็นอุปสรรคของที่ภาครัฐเขาต้องปิด ก็เลยมารวมกัน รวมปัจจัยในการทอวิก คือรวมกับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวเองเนาะ ครอบครัว เสร็จแล้วก็ได้วิกมาล็อตแรกประมาณ 10 วิก แล้วก็ไปส่งมอบ
ค่ะ
ให้น้องที่เป็นคุณวันใหม่ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วความประทับใจก็คือน้องบอกว่าไม่คิดว่าใครสักคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวจะทำเพื่อเขาขนาดนี้ แล้วเขาใส่วิกนั้นไปรับปริญญา มันเลยแบบโหใจฟู คือ ถามเพื่อนว่าไปต่อไหมใช้เงินเยอะนะ มันฟูเนาะมันไปต่อ เราก็เลยเริ่มทำตั้งแต่กลุ่มจิตอาสาเล็กๆ ตั้งแต่ปี 58 ไล่มาค่ะ แล้วก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ เมื่อเราต้องการที่จะรับบริจาคเงินเพิ่มเติม คือช่วงแรกเนี่ยเรารับบริจาคผมอย่างเดียวเลย เพราะพี่โจลี่คิดว่าสวยและรวยมากนะ เราคิดว่าเราไหว
อืม
เดี๋ยวเราหาตังค์กันเอง
ค่ะ
แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าไหวไป แต่พอรับบริจาคปุ๊บอะค่ะ แค่ 6 เดือนผม 1 คอนเทนเนอร์ค่ะ
อืม
แล้วเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการผมนั้นได้
ค่ะ
คือมันเยอะมากจนเราทำไม่ไหว ก็เลยประกาศว่าปิดรับสมัครแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนจะอยากบริจาคเยอะจริงๆ ก็เลย เป็นที่มาว่าถ้าอย่างนั้นก็ตั้งเป็นมูลนิธินะ เราจะได้รับบริจาคเงินช่วยค่าทอได้ เราทำเป็นระบบธนาคารนางฟ้า เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลไหนก็ไปรับที่โรงพยาบาลนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ทรัพยากรมันมีน้อยอ่ะ เราต้องมีการคัดกรอง พี่พยาบาลที่อยู่หน้างานจะรู้ดีว่าคนไหนจำเป็นที่ต้องใช้ คือผู้ป่วยทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้วิกผมนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะใส่หมวกเขาก็สบายแล้วเนาะหรือว่าถ้าเกิดเขาต้องการที่จะออกไปทำงาน
อืม ค่ะ
ออกไปใช้ชีวิต หรือว่าทำงานบางอย่างที่เขาต้องเจอผู้คนต้องการความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ พี่พยาบาลก็จะช่วยคัดกรองได้ดี
ค่ะแล้วทีนี้ขั้นตอนของผู้ที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคเส้นผมต้องทำยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราเป็นการบริจาคเส้นผมแบบติดตามได้ทั้งหมด 100% ค่ะ ก็จะเข้าไปที่ระบบ From Angel Tracking นะคะ เข้าไปแล้วก็ไปคีย์ข้อมูล ซึ่งบางท่านไม่ประสงค์ออกนามก็ติ๊กเอาไว้ไม่ประสงค์ออกนาม แล้วผมทุกช่อจะติดตามได้ว่าผมถึงกระบวนการไหนแล้วนะคะ เราก็มีการบริหารจัดการเหมือนโบกี้รถไฟค่ะ ว่าเคลื่อนสู่ชานชาลาที่1นะ ผมคุณคัดแยกแล้วนะ ชานชาลาที่2ไปถึงชานชาลาสุดท้ายสถานีธนาคารนางฟ้าคือส่งมอบให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ผมที่บริจาคไม่ได้เลยคือผมแห้งเสียชี้ฟูหรือว่ากรอบหรือว่าเป็นเดดร็อกนะคะ แล้วก็ผมที่มีเชื้อโรคมีเชื้อรา ถ้าเกิดเราเป็นโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะหรือเส้นผมอันนี้ก็ไม่ควรจะบริจาคค่ะ
อืมถ้าผมทำสีหรือว่าผมที่ดัดมา
บริจาคได้หมดเลย
ได้ไหม
แต่ว่าขออนุญาตให้เว้นเคมีอย่างน้อย 3 เดือน เพราะว่า 3 เดือนนี้เราก็จะสระไปหลายแชมพูแล้วนะคะ สีผมยังสวยอยู่แบบนี้ค่ะ สีผมยังสวยอยู่ แต่ว่าสารเคมีตกค้างเขาจะหมดไปแล้วนะคะ เวลาที่ตัดเราจะตัดส่วนปลาย ดังนั้นสีก็ยังสด ผู้ป่วยมะเร็งตอนนี้คือเริ่มป่วยตั้งแต่อายุน้อย เขาก็ยังอยากเป็นแฟชั่นผมสีสวยๆค่ะ เราก็จะมีคำแนะนำใส่ไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เขาติดต่อที่มูลนิธิได้ คำแนะนำตั้งแต่ดูแลการสระวิกนะคะ การเก็บรักษา หรือว่าทุกครั้งที่ใส่เนี่ยเราสามารถที่ไปแขวนไว้ตรงหัวหุ่น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่ไม่มีปัจจัยเป็นขวดน้ำใหญ่ๆก็ได้พอใส่เสร็จแล้วก็ผึ่งไว้
อืม
ก็จะไม่ต้องสระบ่อย สักเดือน2เดือนค่อยสระทีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ ผู้ป่วยมะเร็งเขาก็จะสระวิกบ่อยนะคะ เพราะว่าพอเริ่มสวยแล้วก็จะเริ่มแต่งหน้าจัด ก็ต้องมีแบบว่าสระวิกอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ก็ช่วยกันดูแล และขั้นตอนสำคัญคือวิกผมเขาเหมือนกับผมเราที่เพิ่งยาวใหม่ ยังไม่เป็นทรงค่ะ เพราะศีรษะแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็อาจจะต้องไปร้านทำผมเนาะ ไปตัดสักหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นทรงของเขาเอง แล้วจะสวยมาก ถ้าอยากสวยมากขึ้นม้วนโรค่ะ ตอนยังไม่แห้งนะคะ
อืม
ชื้นๆก็ม้วนโรไว้ก็จะได้หลายทรงเลยบางครั้งผู้ป่วยก็สวยกว่าเราอีกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากร่วมบริจาคเส้นผม ก็จะมีคุณหนูคุณน้องนะที่ เป็นนักเรียนเลยค่ะ อยู่โรงเรียนรัฐบาลด้วย เขาหยอดกระปุกวันละบาท
อืม
ไว้ผมยาวเนี่ย ผมกว่าจะยาวเนี่ยเขาใช้เวลา2ปี เขาหยอดกระปุกวันละบาท ปีหนึ่ง365 วัน 2 ปี เมื่อผมเขายาวเขาก็จะมีทุนมาเป็นค่าทอวิก แล้วน้องบอกว่าหนูไม่อยากเป็นภาระของใคร หนูทำบุญแล้วอยากทำให้สุด มันเป็นคำพูดของเด็กที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเขาเป็นเด็กอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะมีรายได้อย่างอื่น แต่เขาเก็บเงินวันละ1บาทเพื่อทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนสามารถร่วมบุญได้ เราไม่ต้องการปัจจัยมากมายค่ะ ขอแค่มีส่วนร่วมในการค่าทอวิก ซึ่งตอนนี้ต้นทุนมันสูงมากๆ ก็ต้องขออภัยที่เราต้องขอบริจาคค่าทอ เพราะว่าถ้าไม่มีค่าทอความยั่งยืนมันไปต่อไม่ได้ เราอยากให้ผมทุกช่อได้ทอเป็นวิก ดังนั้นก็ต้องขับเคลื่อนด้วยค่าทอ ร่วมกันค่ะ คนละเล็กคนละน้อย คือหนึ่งท่าน ถ้าบางท่านมีกำลังมากกว่า ก็อาจจะจ่ายมากกว่าส่วนของตัวเอง ก็จะช่วยเพื่อนท่านอื่นๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมทั้งไปติดตามด้วยกันว่าเทรนด์อะไรบ้างที่เราไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
จัดยิ่งใหญ่กับงานแสดงสินค้า Intelligent Asia Thailand Automation Thailand และเวทีสัมมนา SPF State Bangkok งานแสดงเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่ออุตสาหกรรมแห่งอนาคต เชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีผู้เข้าร่วมจากผู้นำระดับโลก ด้านระบบอัตโนมัติในโรงงาน และระบบการควบคุมอุตสาหกรรม การประกอบชิ้นส่วนและอื่น ๆ อีกมากมาย มีผู้แสดงสินค้าระหว่างประเทศและในประเทศกว่า 300 ราย ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค การจัดงานครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างแมสเซแฟรงก์เฟิร์ตผู้จัดงานแสดงสินค้าแถวหน้าของโลกจากเยอรมนี ร่วมกับบริษัทยอเกอร์เทรดแอนด์มาร์เก็ตติ้งเซอร์วิสจำกัด ผู้จัดงานแสดงสินค้าสำหรับภาคอุตสาหกรรมแถวหน้าของไต้หวัน และบริษัท GMTX จำกัด ผู้จัดงานแสดงสินค้าสำหรับภาคอุตสาหกรรม และผู้ผลิตสื่ออุตสาหกรรมชั้นนำของไทย มุ่งก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่และยกระดับอุตสาหกรรมเดิมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
I think exhibitions as a tool, as a marketing tool, are not just instrumental in basically recreating virtual supply chains where buyers can basically see where the producers are of products, but basically exhibitions also allow for an entire network of knowledge to be exchanged. During our exhibitions, we have conferences, which deal with technological issues, like let's say automation, like we have here at this exhibition. But we also have very practical issues like financing issues. We have issues that concern the latest technology and how to implement it. That means we bring know-how from across the world to different locations. So exhibitions are really a melting pot of knowledge, depending on their specific, let's say, specification of an exhibition. And that helps enormously to create centers of knowledge within the markets that we host these exhibitions. And that, for instance, brings, if you look at the geopolitical tensions that we have today, you have a factor where certain countries, like let's say mainland China, certain countries need to be added to the global supply chain. And Southeast Asia is definitely benefiting from that. And the fact that we are organizing exhibitions in Thailand at this particular occasion allows international visitors as well as local visitors to see what opportunities there are in Thailand, and also, let's say, manufacturers from overseas. It allows them to gauge the market and see, okay, what can we do in Thailand rather than in other countries.
ดร.ธนากร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เป็นประธานมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ในงาน Creative Media and TMF Award 2025 ภายใต้แนวคิด ติดปีกความคิดสร้างสรรค์ สู่นวัตกรรมการสร้างสื่อ โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินรางวัล โดยมีผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศ 10 ประเภทรางวัล รวม 32 ผลงาน โดยกองทุนพัฒนาสื่อได้เห็นความสำคัญกับผู้ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคล องค์กรที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการผลิตสื่อและเผยแพร่สื่อดี และสร้างประโยชน์ให้กับสังคม สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพร่วมกับสมาคมสหประชาชาติแห่งหุบเขาโคเชลา สาขาแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และราชสมาคมเซนต์จอห์น สาขาแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา จัดงานวันสตรีสากลประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมฉลองและยกย่องบทบาทสำคัญของผู้หญิง ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในสังคมและเศรษฐกิจ ภายใต้ธีม Accelerate Action เน้นเร่งดำเนินการเพื่อบรรลุความเท่าเทียมทางเพศ และสร้างแรงบันดาลใจในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงร่วมกันทั่วโลก ปีนี้ได้รับเกียรติจากดร.พิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน รองประธานรัฐสภาคนที่ 1 และบุคคลสำคัญทั้งในและต่างประเทศกว่า 60 ประเทศเข้าร่วมงาน
ทวีพันธ์ภูเก็ต เปิดจำหน่ายไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบไม่ขังกรงเป็นครั้งแรกของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เกิดจากความร่วมมือระหว่างทวีพันธ์ฟาร์มและบริษัทคาตาลิสวิสาหกิจเพื่อสังคม มุ่งผลักดันการบริโภคที่เป็นธรรมและยั่งยืน นายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า การเปิดตัวไข่ไก่ไร้กรงนับเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของภูเก็ต ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญเรื่องสวัสดิภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับการเป็น World Destination ของภูเก็ต ซึ่งไข่ไก่ไร้กรงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากแม่ไก่ที่ถูกเลี้ยงในระบบเปิด ให้แม่ไก่ได้เคลื่อนไหวและแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ โดยทวีพันธ์ฟาร์มตั้งเป้าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนภูเก็ต ให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารที่ยั่งยืนอีกด้วย
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพกำลังใจที่มีมอบให้กับทุกคนในการทำความดีติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ